ทำค่ะ แล้วหนูแล้วไม่ได้ไป
เอากดเร็วไป ไปเร็ว นี่เท่นะคะ สุดเท่ของเรา ไปนู่นแล้ว ชนไหมเนี่ย เลี้ยวไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เลี้ยวไม่ได้ไม่เป็นไร อ่ะ มา มาดูสุดเท่ของเรานะคะ ไม่ต้องใช้ใครจับเลย อยู่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่น เห็นไหม เห็นไหมเล็กๆ นี่ใช้แฟลชนะคะลืมปิดแฟลช
ว่าปลาตะพุงก็ได้ ว่าปลาตะพุงก็ได้ไปแล้วดูดูไปก็ถ่ายรูปนาย
ไม่เป็นไรครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวเล็ก
แต่นั้นก็ไม่น่า จับยูหนูนี่นะ จับยูนี่นาย จักรยานนี่นี่นายจับยูนี่นาย
นี่เมื่อกี้ปั่นมาได้เลยอ่ะหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดให้ผู้ชมดูก่อนว่านาวาปั่นได้อ่ะหยุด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 อ่ะอ่ะปั่นเลยเดี๋ยวนะ
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
ห
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังชนนะ
นึ่ง สอง
เอาขาขึ้นก่อน
หนึ่ง สอง
นี่เอาขาตรงนี้ขึ้นก่อน
ได้อาหารเธอนะเนี่ย
โอเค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  นี่นี่นี่ดูนะ
จะตับ
ดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเอาเร็วเร็วนัวเดี๋ยวการ์ดป๊าเต็มไปไปไป ไปไปไปเอามาเอามาเอามาไม่เป็นไรครับพี่ไม่ได้เร็วมาก ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
จะทำแถวแบบนี้ แบบว่ามันมีการได้
อ่านี่นะคะสุดเท่ของเราไม่ต้องใช้ใครจับเลย